สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูต้นโสมนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเล็กๆเลย นี่ นี่จะเป็นต้นโสมต้นเล็กนะคะ เพิ่งจะงอก อันนี้เป็น อันนี้น่าจะเพิ่งงอกมาจากเมล็ดนะคะ แล้วก็มีอันนี้อีกต้นหนึ่ง โสมป่านี่จะชอบขึ้นตามซอกหินแบบนี้นะคะ สรรพคุณเขาเยอะมาก นี่นี่นี่หัว นี่นี่นะคะลักษณะของเขา อุ้ย นี่เนาะ เขาชอบขึ้นตามซอกหินแบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู จะเก็บ แต่จะให้ดูลักษณะหุ่นของเขานะคะ ต้มดื่มเป็นยาบำรุงกำลังก็ได้นะคะ หรือจะทานแบบดิบๆก็ได้นะคะนี่ ลักษณะลักษณะหัวของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหัวอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีก เขาชอบขึ้นตามซอกหินนะคะ นี่แบบนี้ เนี่ยจะขึ้นตามซอกหินแบบนี้เลยนะคะ ก็จะขุดเอาหัวของเขายากนะคะ เราพาไปดูอีก อันนี้กอใหญ่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะชอบจะขึ้นตามซอกหินแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้หัวหัวแก่แล้วนะคะนะ ขึ้นตามซอกหิน นี่ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้เลย